สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวัสดุทดแทนหมอนรองกระดูกชนิดที่ขยับได้นะครับ สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปทดแทนหมอนรองกระดูกเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ 2 กลุ่มหลักๆ กลุ่มที่ 1 คือวัสดุทดแทนที่แข็งโป๊กเลย ใส่เข้าไปเพื่อค้ำแทนที่หมอนรองกระดูก ชนิดนี้เนี่ยใส่แล้วขยับไม่ได้ครับ ข้อนั้นก็จะค่อนข้างแข็ง นะครับ ถ้าเปลี่ยนวัสดุทดแทนหมอนรองกระดูกหลายๆ ข้อที่คอเนี่ย การขยับคออาจจะลดลงได้ คนไข้อาจจะรู้สึกคอแข็งขึ้นนิดหน่อยได้นะครับ กับอย่างที่ 2 เป็นหมอนรองกระดูกเทียมแบบที่มีข้อต่อ สามารถขยับได้ ใส่เข้าไปในร่างกายคนเราแล้วเรายังก้มแอนบิดซ้ายบิดขวาได้เท่ากับธรรมชาติเลยนะครับ แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ หลักๆเลยข้อที่ 1 คือ มันจะราคาสูงกว่าวัสดุทดแทนหมอนรองกระดูกทั่วไปนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ การผ่าตัดใส่หมอนรองกระดูกเทียมแบบที่เคลื่อนไหวได้อย่างนี้เนี่ยต้องอาศัยความชำนาญและความแม่นยำที่ค่อนข้างเป๊ะ เพื่อให้เจ้าหมอนรองกระดูกเทียมตัวเนี้ยอยู่ตรงกลางคอเป๊ะ คอเราจะได้สมดุลไม่เอียงไม่ถลายไปด้านใดด้านหนึ่ง การเคลื่อนไหวคอจะได้ราบรื่นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเปลี่ยนหมอนรองกระดูกเทียมแบบที่ขยับได้แบบนี้ผมแนะนำให้หาคุณหมอที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญสูงนะครับ เพื่อผลลัพธ์การผ่าตัดที่ดีและป้องกันข้อนี้เสื่อม นะครับ